กระบะผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญาครับมาถึงแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้พี่สถิตสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ครับลูกค้า
สวัสดีครับผม
วี ไอ พี เลยนะครับโอ้โหเป็นลูกค้าเก่าเนาะพี่สถิตเนาะ
ใช่ครับ
พี่สถิตเดินทางจากที่ไหนครับพี่
ชัยภูมิครับผม
ชัยภูมิเนาะวันนี้วันซื้อรถคันที่สองแล้ว
ใช่
นะครับวันนี้คันนี้ซื้อมาให้ใครครับพี่
อ่าซื้อไปใช้เองครับ
ซื้อใช้เองด้วย
ครับ
คันนี้เราซื้อไปแล้วไม่พอ
ใช่ ครับ
ปีที่แล้วปีนี้มาซื้ออีกรอบนึง
ครับ
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่พี่
คันนี้สี่พันกว่าบาท
ผ่อนสี่พันกว่าบาท
ใช่ครับ
ตลอดสัญญาไหมครับ
ตลอดสัญญาครับ
ได้ใช้เงินดาวไหม
ไม่ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เงินดาวเลยนี่ครับโอ้โหผ่อนถูกมากเนาะคันนี้ก็เอาไปรับเหมาเพิ่มเติมได้ด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ ครับ เมียนะครับ
อันนี้พี่ซื้อคนเดียวไหมครับ
ซื้อคนเดียวครับ
มีค้ำไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีคนค้ำเลยเป็นไงแบงค์บริการดีไหมทำไมมาซื้อกับแบงค์อีกรอบนึง
ครับ ดีมากเลยครับ
ติดต่อตลอดเวลา
<laughs> ใช่ครับ
ฮะพี่เราเป็นไงบ้างแตกต่างจากที่อื่นตรงไหนพี่ที่นี่
อ่าถามว่าแตกต่างกับที่อื่นไหมก็คือที่อื่นไม่เคยไปซื้อเลย
ไม่ไม่ซื้อเลย
<laughs> ซื้อแต่ที่นี่ที่เดียวเลย
แล้วก็ใหม่คันที่สองแต่อนาคตคันที่สามนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่มอบดอกไม้ให้พี่สินะครับ
โอเคสวัสดีครับ ครับผม ครับผม
นี่ครับพี่เป็นลูกค้า วี ไอ พี ผมเองนะก็คือซื้อคันนี้ไปนี่สองแล้วนะก็ปีหนึ่งซื้อคันหนึ่งปีหนึ่งปีต่อไปก็ซื้อคันหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทครับโอ้โหโคตรถูกนะสนใจแบบนี้นะต้องรีบมาด่วนโทรติดต่อด่วนที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ที่แอด ซี ดี ซี ครับผมสวัสดีครับ